สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจ แล้วก็สวัสดีชาวสองที่น่ารักเหมือนเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูความเป็นไปแล้วก็แนวโน้มดวงชะตาโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ วันนี้ก็จะเดือนนี้จะมาเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าจะรีบทำคลิปความรักให้พวกคุณนะคะ ก็เลยต้องออกมาทำคลิปทั่วไปให้เสร็จให้เร็วที่สุด โอเคค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 21 ตุลาคมนะคะ คือราศีตุล ส่วนใครที่ต้องการหาลัคนานะคะ ไปตามหาได้ที่ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์แนบให้นะคะ กับรายละเอียดช่วงระยะเวลาวันที่เกิดนะคะ เพื่อความเข้าใจตรงกัน เพราะว่าถ้าไม่พูดเดี๋ยวทุกคนจะมีปัญหาแล้วก็คอมเมนต์มาถามนะคะ เอาเป็นว่า ช่องโบเน้นลัคนานะคะ แล้วก็ราศีดูได้ ดาวจันทร์ดูได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ราศีตุลก็ตามวันเกิดนี้ หรือดาวจันทร์ของคุณอยู่ตุลก็ดูได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะ ราศีตุลนะคะ เดือนปีนี้นะคะโบมองว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะคะ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของ ดาวเคราะห์ต่างๆ หรือว่าการโยกย้ายดวงดาวนะคะ มีอิทธิพลนะคะ โดยเฉพาะกับชาวราศีตุลจะโดดเด่นในเรื่องของการงานมากนะคะ ทาง หลักโหราศาสตร์เขาก็วิเคราะห์มาแบบนี้นะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ เป็นปีแห่ง การงานอีกปีหนึ่งนะคะ ที่ ก้าวย่างไปสู่ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะมาเปิดไพ่นะคะ เปิดไพ่ ดูแนวโน้มนะคะ แล้วก็ energy ของชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลด้วยนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 การเงินการงานความรักทั่วไปนะคะ แต่ไม่เน้นรักมาก เพราะว่ารักจะไปเน้นล้วนๆอีกคลิปความรักโดยตรง แล้วก็ Pick a Card กับ Love Story นะคะ ใครที่อยากไปติดตามก็ไปติดตามกันนะคะ โอเคมาเริ่มเลย ว้าว หกคทามาเลยเห็นไหม หกคทา Strength แล้วก็ ห้าถ้วย King of Wands The Emperor นะคะ สี่ถ้วย เอ้ย สี่เหรียญ 5เหรียญ 8ดาบ โอ้ Nine of Swords ค่ะ 9ดาบ ขอโทษค่ะ ตาลาย 10เหรียญนะคะ Ten of Pentacles นะคะ 10เหรียญ 7ดาบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เปิดอีกสำรับหนึ่งให้ ไม่ต้องกลัวดาบนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครนะคะที่ต้องการนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเจอเรื่องแย่ๆนะคะ สมมุติเปิดไพ่บางคนคอมเมนต์ไพ่น่ากลัวจังเลยอ่ะไม่กล้าฟัง <laughs> จะบอกว่าโบมีการหยิบยกนะคะไพ่แต่ละใบแล้วไปนำเสนอในเรื่องของ ถ้าคุณเจอปัญหาในลักษณะของไพ่ใบนี้สมมุตินะ สมมุติ9ดาบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตัวคุณเองจะทำยังไงอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเจอ7ดาบคุณจะทำยังไงอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะ โบเปิดอีก channel หนึ่งนะคะ ซึ่งจะสัมพันธ์กัน แล้วโบจะพูดในทางในเรื่องของให้กำลังใจแล้วก็คิดบวกนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละ คุณตามไปคอมเมนต์ ตามไปเสนอแนะความคิดเห็นหรือว่า ระบายอารมณ์ได้ที่นั่นเลยนะคะ เพราะว่าในเพจนี้จะเป็นเพจดูดวง มันจะออกคนละประเภทกัน โบก็เลย ไม่สามารถเอามาลงได้ให้มัน ปนกันได้ แล้วต้องแยกไปให้เป็นแบบเป็นหมวดหมู่อย่างนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดแนบไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจไปติดตามกันนะ มีเพื่อนๆทยอยไปดูตรงนั้นบ้างแล้วบางส่วนขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพิ่งทำคลิปแรกไปนะคะ แต่ทำคลิปนี้เสร็จโบจะ พยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวลงคลิปทั่วไปเสร็จแล้วก็จะไป ลงในเรื่องของความรักก็ Love Story แล้วแต่ก็จะไปพยายามทำ คลิปอธิบายตรงนั้นนะคะ ให้เร็วที่สุด โอเคนะ ขอ3ใบค่ะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุล 2คทา Queen of Cup 10เหรียญ 10เหรียญมาอีกแล้ว เงินโดดเด่น โอเคค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยาถึง 21 ตุลาคมนะคะ โอเคนะ ชาวราศีตุล ตัวตนของคุณนะคะ มาโดดเด่นเลยในเรื่องของความรักนะ เดือนกุมภาพันธ์ราศีตุลนะคะ คุณคือธาตุลมที่มีความ flexible ว่องไวคล่องแคล่ว มีเอกลักษณ์ในการพูดมีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีตุล นะคะ คุณเป็นคนธาตุลมนะ ไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่6ถ้วย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไพ่6คทา 6คทาคือการนำรักไปมอบให้ใครคนหนึ่ง หรือมีใครเข้ามา นำความรักมามอบให้คุณ มามอบรักให้ เป็นรักที่เหมือนคุณจะเห็นอัศวินขี่ม้า แล้วก็มีมงกุฎ อยู่ยอดไม้คทานะคะ ซึ่งบ่งบอกได้ว่า เป็นเรื่องของการนำรัก การนำความรักมามอบให้อย่างนี้นะคะ เป็นรักที่ดีนะคะ เป็นรักที่ดี ซึ่งโบมองเห็นว่าบางคนบางท่านนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ จะเป็นอดีตและเป็น สิ่งที่แป๊บๆมาเมื่อกี้นี้ คือคุณมีการต่อสู้ <laughs> คุณมีการ ทำงานหนัก คุณมีการต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่หนักที่เหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นการงาน การ manage สิ่งต่างๆนานานะคะ ซึ่งมันเป็น โบบอกเลยว่ามันเป็นช่วงปี เป็นปีที่ดีในเรื่องของการงานของคุณ คุณจะโดดเด่นแบบนี้บางคนโดดเด่นได้ไกลถึงต่างประเทศนะคะ คือ โบมองเห็นไพ่ข้างๆของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ บางคนนะคะ มีการ โดนทำอะไรลับหลัง โดนทำอะไรลับหลัง แต่ความจริงจะถูกเปิดเผยนะ หรือว่าใครบางคนนะคะ หรือใครบางคน จบจากสถานการณ์นะคะ ออกจากความรักความสัมพันธ์ หรือมีการโยกย้าย ต่างๆนานา คือคุณอาจจะโดนหักหลัง โดนทอดทิ้ง โดนทำร้าย โดนทำร้ายจิตใจ โดน หักหลัง โดนโกง โดนทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เห็นไหม เหมือนเป็นไพ่อพยพตัวเองออกมาจาก จุดจุดนั้นอย่างนี้นะคะ คือ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมสิ ออกไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ต้องออกไปจากสถานการณ์นี้ อย่างนี้นะคะ คือที่คุณต่อสู้มาน่ะ มันก็หนักพอแรงแล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินต่างๆนานา ในเคสบางเคสนะคะ แล้วเหมือนคุณต้องเอาความเป็นความอ่อนโยนเข้าต่อสู้อย่างเงี้ยนะคะ บางเรื่องเงินทองอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบว่า แต่เป็นเดือนที่คุณจะสามารถ manage เงินทองจัดการเงินทองได้นะคะ เดือนนี้นะ คืออยากจะเริ่มต้นที่บอกอะเริ่มต้นทำงาน มีการทำงานหนัก แล้วก็ มีการเข้ามาของเงินนะคะ คุณก็อยากจะเก็บเงินให้มีความมั่นคงขึ้นนะคะ บางท่านบางรายหมุนเงิน บางท่านมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ งานกับเงินน่ะโดดเด่นอยู่แล้ว แต่ในส่วนที่ เป็นจุดที่ ดึงฉุดดึงคนลงมาก็คืออารมณ์ของคุณ อารมณ์คือความคิดขยะเยอะมากนะคะ บางคนไม่รู้เป็นไรคิดมากแล้วนอนไม่หลับอย่างนี้นะคะ คือมีการคอตก มีการ เหมือนคุณหันหลังอย่างที่บอกอ่ะ มีการหันหลังให้กับอดีต เดินออกไปอย่างเงี้ย หรือบางคนหันหลังให้คุณ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณ เจอความจริงอะไรบางอย่าง หรือความจริงถูกเปิดเผย แล้วคุณก็เลยเดินออกมาอย่างนี้นะคะ นะ เพราะว่าสิ่งที่คุณ เผชิญอยู่มันก็หนักเช่นกันนะ ถ้าเป็นคนรักก็คนรักที่ชอบสร้างปัญหาเจ้าชู้ดื้อ นะคะ คนทนยากวุ่นวายหรือประมาณว่า มันเหนื่อยสำหรับคุณอย่างเงี้ยนะคะ นะ ชาวราศีตุลนะ แล้วทีเนี้ย นอกจากคุณจะต่อสู้เสร็จแล้วอ่ะ คุณยังมีการคอตกมองถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วด้วยนะคะ คือแต่คุณยังมีความหวังนะ อย่างที่บอก คุณยังมีความหวังยังมีถ้วยที่เหลืออีก2ใบนะ แค่คุณเงยหน้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ข้ามแม่น้ำไป คุณก็จะเจอสิ่งที่สดใสที่สว่างรอคอยคุณอยู่ กับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เห็นไหม มันอาจจะเป็นอารมณ์อย่างที่โบบอกนะคะ บางที คุณอาจจะโดน ทำอะไรลับหลัง หักหลังมาอย่างเงี้ย ถูกทำมาเยอะอย่างที่บอกนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวความจริงจะถูกเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง จะถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นลักซ้อนหรือว่าใครก็ตามนะที่จะขโมยความคิดคุณ ขโมยของคุณ หรือนินทาว่าร้ายอะไรคุณ คนที่ไม่จริงใจเหล่านี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดขึ้นมาเองนะคะ ในเร็วๆนี้ในเดือนนี้แหละ แต่ทีเนี้ยไพ่ที่เป็นพลังงานของคุณน่ะ คือคุณได้ไพ่ที่ดี คุณได้ไพ่หกคทานะ แต่มันจะเป็นแค่ energy บางส่วนที่โบอธิบายให้ฟังเฉยๆ นะ คุณได้ไพ่หกคทาคือเป็นสัญลักษณ์ของ ข่าวดีในเรื่องของการงานอย่างที่บอกนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีของการงานของคุณ ถ้าคุณดีลกับ ในเรื่องของสถาบันการศึกษาระดับสูง หรือคุณจะได้พบเจอคนที่มีการศึกษาสูง หรือมีประสบการณ์ชีวิตเยอะ นะคะ สถาบันที่แบบ สูงหรือมีฐานะ แม้แต่ฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ สูงอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะได้พบเขาคนนั้นก็ได้ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นต่างชาตินะคะ แล้วก็มีอายุเยอะกว่าคุณประมาณนี้นะคะ น่าจะอยู่ในธาตุดินนะ ดินก็ พฤษภมังกรกันนะคะ มีธาตุไฟด้วยต่างชาตินะคะ ก็จะมี สิงห์ธนูเมษนะคะธาตุไฟนะ คนที่เข้ามานะคะจะมีฐานะนะ แต่ตัวคุณนะคะมี passion นะเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า งานน่ะคุณอาจจะเหนื่อยเรื่องจิตใจแต่งานของคุณไปได้ดีไปได้สวยนะคะเหมือนเห็นไหมผู้หญิงคนนี้เก่งในเรื่องของธุรกิจถ้าได้ทำอะไรแล้วจะจับแล้วไม่ปล่อยอย่างนี้นะคะ ผู้ชายสิ คือเป็นคนที่มีความสามารถนะคะสามารถที่จะจัดการ แล้วก็ manage ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเหมือนเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะคะเก่งในเรื่องของ การเป็นผู้นำนะคะการใช้หัวนักธุรกิจ อย่างนี้นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องต่างชาติก็โดดเด่นนะใครที่จะไปดูงานต่างชาติหรือไปศึกษาต่อต่างชาติก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ นะหรือคุณอาจจะได้รับข่าวจากชาวต่างชาติหรือเริ่มต้นใหม่ความรักใหม่ครั้งนี้กับชาวต่างชาติก็ได้นะที่เป็นธาตุไฟนะคะมองเห็นสองกระทาเป็นรักที่สดใสมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมภาษาอย่างนี้นะคะบางท่านนะ แล้วมองเห็นไพ่ของQueen of Cup นะคะ มองเห็น Queen of Cup เห็นไหมบางคนบางท่านนะคะอาจจะตั้งท้องมีน้องก็ได้นะคะเดือนนี้ถ้าใครอยากจะมีนะคะเป็นช่วงโอกาสที่ดีก็ได้นะ แล้วก็มีในเรื่องของการเงินการเงินของคุณโดดเด่นนะคะชาวราศีตุลเดือนนี้แต่สิ่งที่กังวลด้วยไหมคือถ้าคุณคิดมากคุณก็จะทำอะไรไม่ได้นะคะมันเป็นแค่ความคิดเฉยๆนะสิ่งที่คุณ เผชิญอยู่นะคะมันเป็นแค่ความคิดเฉยว่าฉันจะทำได้ไหมมันเป็นไปได้อย่างนี้เหรอแล้วมันจะใช่ไหมเฮ้ยมันเจ็บนะอะไรอย่างนี้ ยังมีความ มีแต่ขยะความคิดตอนกลางคืนนอนไม่หลับนะคะเครียด แต่ตัวตนของคุณนะคะจะบอกว่า ในเรื่องของความรักนะคะการเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแหละบางคนนะมาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางความเจริญ หมายถึงความ คือคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะ ถ้าใครที่รอคอยความรักเขาคนนั้นก็กำลังจะมาแล้วแหละนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องงานใครที่สมัครงานไว้หรือรอคอยงานก็มีโอกาสมากในเรื่องของข่าวดีในการได้รับงานหรือเริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือ การได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นก็เป็นไปได้นะคะไพ่ใบนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์จะดีมากนะคะบัวมองว่าทั้งงานและความสัมพันธ์คุณนั่นแหละแต่งานคุณอาจจะไปดีลกับในเรื่องของความรู้สถาบันที่ระดับสูงนะคะแล้วก็ การเงินนะคะ การเงินคุณก็จะเลยจะโดดเด่นไปตาม ตำแหน่งงานของคุณด้วยนะคะ งานดีเงินก็ดีด้วยนะคะ นั่นแหละจะ คือไพ่ใบนี้จะนำพามาซึ่งข่าวดี โอเค ขอหนึ่งใบไพ่ Oracle Universe จะบอกอะไรคุณนะคะ ความเครียด สิ่งที่คุณมีคือความเครียดนอนไม่หลับคอตก อยากหันหลัง หรือบางคนหันหลังให้คุณหรือตัวคุณเองอยากสันโดษนะคะ มีการอพยพ มีการ จบจากสถานการณ์หนึ่งนะคะ แล้วก็เดินออกมา โบมองว่าคุณอะเดินออกมานะคะ ไม่เขาก็คุณเดินจากไป จากกันไปอย่างเงี้ยนะคะ หันหลังให้กันไป ซึ่งมันเป็นความเครียดวิตกกังวลในตอนกลางคืนแล้วนอนไม่หลับ บางคนเจอสถานการณ์หนักๆไง ก็บอกแล้วว่างานหนักคนรักหนักบางคนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานหนัก เพราะว่าความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมล่ะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เจอคนเจ้าชู้ แต่มันจะจบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าความจริงจะถูกเปิดเผยนะ แล้วคุณก็จะเดินออกมานะคะ ใครที่รอคอยนะคะ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ก็จะได้เริ่มต้นแหละ แล้วเขาคนนั้นก็มีโอกาสมากนะคะ เป็นรักที่สดใส มีคนมามอบรักให้คุณนะ โอเคค่ะ ขอหนึ่งใบ ให้ชาวราศีตุลนะ ใบที่20 When I think I will surrender I surrender more ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรอด คุณก็จะรอด <laughs> ประมาณนี้นะ คือไพ่มันเป็นฝรั่งจ๋าแต่มันเป็นแฝงไปด้วย มันเป็นแฝงไปด้วยความหมายเหมือนจิตวิทยานะคะ ไพ่พวกนี้นะคะ เป็นเหมือนเขาเอามาสอนมาเป็นสื่อในการสอนในเรื่องของการคิดบวกอย่างนี้นะ เบอร์ที่20นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรอด คุณก็จะรอด ถ้าเราแปลแบบตรงๆ แปลแบบว่า ทื่อๆเลยอะนะ แต่ความหมายมันก็มีนะว่า เมื่อไหร่ที่ฉันคิดว่าฉันจะยอมจำนน เหมือนว่าเมื่อคุณคิดที่จะยอมจำนนถึงจุดเวลาหนึ่งที่คุณจะยอมแล้ว เมื่อเวลานั้นมันมาถึงอ่ะ เห็นไหม เมื่อจุดเปลี่ยนแปลงนั้นมาถึง เมื่อสถานการณ์บางคนอาจจะยอมตัดสินใจนะคะ ยอมเดินออกมาจากความเครียด จากสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ จากสิ่งที่ร้ายๆกับคุณอย่างเงี้ยนะคะ จากสิ่งที่คุณเคยเจอมาแล้วโดนทำมาเยอะอย่างนี้นะคะ คุณก็โอเคฉันยอมแล้วฉันไปดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ นะ มันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ก็เป็นกำลังใจให้ตัวคุณเองอาจจะรู้ตัวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำนะคะ บางราย โอเคนะ แล้วยังไงนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครสนใจไปติดตามได้ Read by Heart Bowie 50 นะคะ มีรายละเอียดแนบให้ เดี๋ยวจะเอาในแต่ละใบแต่ละใบนี่แหละ ไปบอกคุณว่าคุณจะทำยังไงนะคะ แล้วเราก็จะสามารถ ขับไดพลังงานของเราไปได้ ทุกคนสามารถไปคอมเมนต์ได้ที่นั่น แชร์กันให้กำลังใจกันพูดคุยกันได้ที่นั่นนะคะ ยังไม่ยับยั้งเลยตามสบายเลยนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล แล้วยังไงมารอเจอคลิปถัดไปนะคะ ในเรื่องของคลิปความรักของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามแล้วกด Subscribe นะคะ นอกจากคลิปความรักคลิปรายเดือน แล้วก็ คลิป รายปัก แล้วก็จะมี Love Story Pick a Card อะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็สนใจก็แวะไปรับฟังรับชมกันได้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลและก็ชาวส่องนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ